สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้มา ที่วัดพระธาตุเป็นวัดพระเจ้าไม้ซ้อนะคะ อยู่ตำบลเสด็จอำเภอเมืองลำปางนี่แหละค่ะแจ๋มดอยากจะรู้ว่า ไม้ซ้อนี่เอา เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดเข้าไปสอบถาม หลวงพ่อข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ตอนนี้แจ๋มดได้เข้ามาใน บริเวณวัด วัดพระธาตุห้วยซ้อแล้วนะคะ วัดวัด ก็ตรงนี้เป็นกุฏิการเปลี่ยนนะคะ แจ๋มดได้เข้ามาเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านก็เลย มีเมตตาให้ พระอาจารย์ ที่อยู่ที่วัดนี่ไปเปิดประตูให้เดี๋ยวจะมดรอแป๊บนะคะ อันนี้คือ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเป็นพระธาตุเจดีย์สีไม้ซ้อนะคะ บรรจุพระธาตุ ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปดองค์นะคะอยู่ที่นี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่น้อง เป็นองค์สีขาว ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ พระวิหารเสด็จไม้ซ้อนะคะ แล้วก็เป็นนี่คือ เป็นพระธาตุเจดีย์เลยนะคะ สวยงามมาก สีขาวเลยนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็เข้ามาในบริเวณ ภายใน เขต ขันธสีมา ของ วัดที่นี่แล้วนะคะตรงนั้นคาดว่าจะสร้าง ไว้ องค์พระองค์พระไม้ซ้ออีกนะคะเห็นพระพระเดชพระคุณเจ้าว่าไว้อย่างนั้นนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ มีองค์พระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ที่หน้า พระธาตุที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมดกราบแป๊บนึงค่ะ โบสถ์สวยงามมากนะคะพี่น้อง ตรงนี้กำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างนะคะ หากใครได้เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มมดนะคะ เชิญร่วมทำบุญได้กับที่วัดนี้เลยนะคะ ได้เลยนะคะ อาณาบริเวณใน ในบริเวณอ่ะรอบๆวัด แห่งนี้นะคะ ตรงนี้มีรูปรูปปั้นพญาช้างด้วยนะคะ สามเชือกค่ะ นี่นะคะก็ พระเดชพระคุณ พระอาจารย์ ที่ อยู่วัด วัดพระธาตุไม้ซ้อนะคะ
พระเจ้าไม้ซอ
พระ พระเจ้าไม้ซ้อท่านก็ได้ มา อธิบายให้แจ๋มมดได้ดูนะคะ นี่นะคะคือพระวิหารวัด ไม้ซ้อนะคะ ก็แจ๋มมดได้เข้ามาในโถงนี้เป็นพระวิหารพระเจ้าไม้ซ้อนะคะ เดี๋ยวนะคะ หลวงพี่ก็เข้าไปเพื่อที่จะ บอกรายละเอียดให้กับแจ๋มมดนะคะ ซุ้มนี่ทำไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับนี่ทำทำ
ข้างหน้าของโยมนี่คือนี่ พระเจ้าไม้ซ้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่องค์จริงทำด้วยไม้ซ้อนะคะ
ไม้ซอ
ไม้ซ้อนี่ลักษณะคือยังไงคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่รู้ว่าเป็นไม้ครับ
เป็น เอ่อเป็นไม้คล้ายๆมันไม่มันไม่ใช่ไม้สักอะเนาะลักษณะอา
ไม่ใช่ครับ
ก็เป็นไม้เนื้อเนื้อแข็งเหมือนกันนะเนื้อซ้อไม้ซ้อนะคะ นี่ อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นองค์จำลอง ใช้ไม้ซ้อทำเหมือนกันนะคะ ผู้ที่สร้าง พระเจ้าไม้ซ้อ สารรูปสาสารูปเจ้าพระเจ้าไม้ซ้อ ภิกขุเจ้าอุตตมาวัดเมืองจ้วงนะคะ แล้วก็ แสนมูล ติ๊บแสนคำร้อย แสนใจเมืองแสนบุญเรืองนะคะ แลมหาศรัทธาเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายลงจารึกไว้ ที่นี่นะคะ ก็คือชาวบ้านของ อ่าตำบลเสด็จที่นี่ใช่ไหมคะอัน นี้ผู้สร้างถวายนะคะคุณวิรัตนางถาปณีบางจริงพร้อมครอบครัวนะคะวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสร้างถวายนะคะ ทุกทุกอย่างที่เขียนไว้นี่ก็จารึกไว้ที่ฐานพระเจ้าไม้ซ้อหมดแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะงามวิจิตรมากๆเลยนะคะพี่น้อง
เนี่ยนะครับ
ตรงนี้ก็ เริ่มทำพิธีสืบชะตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์ดำๆนี่ค่ะ จะมดให้ดูชัดๆอีกทีนะคะ ตอนนี้เจมดก็ได้เข้ามากราบองค์พระเจ้าไม้ซ้อหลวงพ่อไม้ซ้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอความสุขสวัสดีมาเกิดมีแต่ตัวเจมดด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่น้อง ตรงที่อ่า ที่เจมดได้ไปถ่ายตรงพระวิหารไม้เมื่อกี้นะคะ
ก็คือว่าจะอัญเชิญเนี่ยครับ
พี่เพื่อเพื่อที่จะอัญเชิญหลวงพ่อไม้ซ้อนะคะเอาไปประดิษฐานไว้ณที่นั่นนะคะแล้วก็ที่นี่ก็จะเริ่มตรงนั้นจะฝังลูกนิมิตใช่ไหมคะ
ประดิษฐาน ครับจะเป็นวิหารแล้วตรงนี้จะเป็นโบสถ์ของลูกนิมิตประมาณตรง
อ่าจะจะ คาดว่าจะจะฝังวันไหนคะท่าน
ปีหน้านี่ครับ
ปีหน้านะคะถ้า อ่า สาธุชนท่านใดนะคะได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ของเจมดก็ขอเรียนเชิญนะคะเข้ามาทำบุญที่วัด วัดพระเจ้า
พระเจ้า ไม้ซอ
ไม้ซ้อนะคะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลเสด็จนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางที่นี่นะคะมาร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ
สิบ
สังเกตตรงนี้มีรังผึ้งด้วยนะคะเป็นเป็นซากรังต่อรังผึ้งนะนะคะ
ข้างต่อ
เนี่ยสวยงามมากค่ะ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านมากนะคะ ตรงนี้เป็นรูปเรือนะคะ จะมดได้มาเห็นตรงข้างหน้าวิหารอ่า วัดพระวัดอ่าหลวงพ่อไม้ซ้อนี่นะคะตรงนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าทำเป็นเรือแล้วก็ทำแบบ เอ่อเขาเรียกว่าหลัวไหว้พระเจ้าแต่ว่า ก็ทำพิธีจบไปแล้วนะคะแต่ว่าห้ามเผานะคะเพราะช่วงนี้อยู่ในการห้ามเผานะคะพี่น้องก็ ก็เป็นอีกแบบที่แบบล้านนาใช่ไหมคะเป็นล้านนาเนาะทางเหนือนี่นะคะ เจมดก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเจมดได้ดูนะคะ ด้านหลังเราก็เห็นองค์พระธาตุเจดีย์ สีไม้ซ้อเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆโบสถ์พระวิหารหลังนี้อีกหน่อยอ่าอัญเชิญ หลวงพ่อไม้ซ้อไปไว้ประดิษฐานตรงที่อ่า โบสถ์ที่กำลังก่อสร้างนู้นอีกนะคะ พระวิหารข้างๆนู้นตรงนี้ก็จะทำการ ฝังลูกนิมิตนะคะ อาสอบถามว่าคาดว่าจะเป็นปีหน้านะคะ ตรงนี้จะทำการฝังลูกนิมิตนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง ตรงนี้จะสร้าง เขาเรียกว่ามังกรไฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ทางขึ้น ทางขึ้นสำหรับพระสงฆ์นะคะ ที่จะเข้าไปด้านหลังนะคะ ด้านนี้นี่สุภาพสตรีห้ามขึ้นเลยนะคะ องค์พระธาตุเจดีย์สวยงามมากค่ะพี่น้อง ตรงนี้นะคะ ที่ว่าจะสร้างโบสถ์หลังใหม่ที่จะเอาอ่าองค์หลวงพ่อไม้ซ้อขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะคะ เอาละค่ะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้ที่ วัดอ่า วัดวัด วัดห้วย วัดห้วยไม้ซ้ออยู่ที่นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ แจ๋มดก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันไป กันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แจ๋มดด้วยนะคะ